สวัสดีครับผม จากเพจวรรณพรปลาทูนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากครับที่สนใจหม้อจากทางวรรณพรปลาทูนึ่งนะครับผม ความสูงของหม้อจากตรงนี้ครับผมความสูงอยู่ที่ 42 เซนติเมตรหรือ 16 นิ้ว ส่วนความกว้าง เนี่ยครับความกว้างอยู่ที่ 47 เซนหรือ สูง 18 นิ้วครับ ความกว้างนะครับในตัวหม้อครับจะมี 3 ชิ้นในชุดหม้อหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่ง ก็จะมีตะแกรงอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ มีตะแกรง ขยับนิดนึง แล้วก็มีฝา ของตะแกรงแบบนี้นะครับ แบบนี้ ตัวของตะแกรงอะครับ สูง ให้ดูชัดๆตรงนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 27 เซนติเมตรหรือ 10.5 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 43 เซนติเมตรหรือ 17 นิ้วนะครับผมแล้วก็มีตรงฐานจับตรงนี้ ฐานจับตรงนี้ครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับในชุดหนึ่ง ไว้ ฝาสำหรับปิด เวลามีเข่งนะครับ กับคำถามที่ว่า ในตัวตะแกรงอะครับ จะใส่ได้กี่เข่งสำหรับเข่งที่มีขนาด 5 นิ้วอะครับ จะใส่ได้เดี๋ยวผมเอาให้ดู อันนี้สำหรับตะแกรงขนาด 5 นิ้วนะครับหรือขนาดจัมโบ้ จะใส่ได้ ชั้นละ4อันนะครับ แล้วก็ใส่ได้ทั้งหมด 6 ชั้น ก็ประมาณ 24 แต่ถ้าไซส์กลางก็ได้ประมาณ 30 ถ้าเป็นไซส์เล็กก็อยู่ที่ประมาณ 35-40 นะครับ อันนี้เข่งขนาดจัมโบ้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใส่เกินกว่านี้ได้ไหม ใส่เกินกว่านี้ก็ได้นะครับสูงขนาดนี้ให้เราสามารถจับตรงนี้ได้ แต่ว่ามันก็จะหนักเกินไปครับก็แนะนำให้ใส่แค่พอดีก็อยู่ที่ประมาณ 20-24 เข่งนะครับ สำหรับการสั่งซื้อนะครับ ก็สั่งมาทางหน้าเพจได้เลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงนี้เรายังไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับเนื่องจากว่าชุดหม้อเนี่ยทางวรรณพรปลาทูนึ่งเองไม่ได้เป็นคนจัดสร้างเพียงแต่ว่าเวลาที่ลูกค้ามาเรียนกับเรานะครับ เขามาเห็นชุดหม้อของเรา แล้วเขาเกิดความสนใจ เราก็เลยสั่งจาก ทางแม่กลองให้เขาทำให้ครับ ก็จะเป็นการทำแบบ ชาวบ้านก็ทำกัน เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีแบบระบบโรงงานที่จะทำมาผลิตครั้งละเยอะๆ จึงมีระบบแบบเก็บเงินปลายทางได้ แต่ของเรานี้จะ เวลามีคนต้องการ เราก็ค่อยสั่งทำมันก็จะใช้เวลานิดนึง แล้วก็เป็นการสั่งทำในปริมาณน้อยทำให้มีราคาต้นทุนในการจัดสร้างค่อนข้างจะสูงนิดนึงครับ แต่ว่า คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ อย่างหม้อตัวนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ก็ประมาณ 5-6 ปีมาแล้ว สภาพก็ยังดีอยู่นะครับผม ตัวของหม้อเนี่ย ยังไม่มีการขึ้นสนิมนะครับ เพราะว่าทำมาจากสแตนเลสอย่างดีเลย มีข้อสงสัย ก็ติดต่อสอบถามมาทางเพจได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ